สวัสดีค่ะ บริษัท GreenVCI นะคะ วันนี้ก็มีลูกค้าถามเข้ามาค่ะว่ากระดาษกันสนิมกับพลาสติกกันสนิมต่างกันอย่างไรนะคะ วันนี้เราก็จะบอกคุณสมบัติของทั้งสองชนิดกันค่ะ โดยเริ่มจากกระดาษกันสนิมนะคะ กระดาษกันสนิมนะคะ ผลิตจากเยื่อกระดาษที่ผ่านการเคลือบหรือซึมซับด้วยสารป้องกันสนิมมาแล้วค่ะ ในเรื่องของความทนทานนะคะ มีความทนทานน้อยกว่าและฉีกขาดง่ายค่ะ กระดาษกันสนิมนะคะ ยังช่วยป้องกันรอยขีดข่วนได้ค่ะ โดยการที่เราใช้กระดาษกันสนิมห่อหรือรองระหว่างชิ้นงานจะช่วยลดการเสียดสีกันโดยตรงค่ะ ซึ่งอาจจะช่วยลดรอยขีดข่วนที่เกิดจากการสัมผัสของชิ้นงานได้ค่ะ และด้วยความที่เนื้อกระดาษกันสนิมนะคะ เป็นรูพรุนมากกว่าพลาสติกค่ะทำให้ประสิทธิภาพในการปล่อยไอระเหยปล่อยได้เร็วกว่าพลาสติกกันสนิมค่ะ อายุการใช้งานของกระดาษกันสนิมนะคะ สามารถใช้งานได้ 1-2 ปีเลยค่ะ ทั้งนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและพื้นที่การจัดเก็บค่ะ ควรเก็บให้หลีกเลี่ยงแสงแดดและที่มีความชื้นสูงค่ะ ต่อมาค่ะ พลาสติกกันสนิมหรือ VCIFilm นะคะ ถูกผลิตมาจากพลาสติกชนิดโพลีเอทิลีนค่ะ ที่ถูกเพิ่มคุณสมบัติในการยับยั้งการเกิดสนิมหรือป้องกันไม่ให้เกิดสนิมนั่นเองค่ะ ซึ่งจะต่างจากกระดาษกันสนิมที่นำไปเคลือบด้วยสารกันสนิมค่ะ คุณสมบัติพลาสติกกันสนิม มีความยืดหยุ่นสูงค่ะ ไม่ฉีกขาดง่ายรองรับการใช้งานที่ต้องการความทนทานค่ะ โปร่งใสสามารถมองเห็นสินค้าภายในได้ และยังช่วยกันน้ำและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้เพื่อช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกด้วยค่ะ และในเรื่องของราคาพลาสติกถูกกว่ากระดาษค่ะ เมื่อเทียบที่ความหนาหรือขนาดเดียวกันค่ะ อายุการใช้งานนะคะ สามารถใช้ได้ 1-2 ปี ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและพื้นที่การจัดเก็บด้วยค่ะ ควรหลีกเลี่ยงแสงแดดเช่นเดียวกับตัวกระดาษกันสนิมค่ะทั้งนี้การเลือกใช้พลาสติกกันสนิมและกระดาษกันสนิมต่างก็มีข้อดีและข้อจำกัดของตัวเอง การเลือกใช้ขึ้นอยู่กับความต้องการเฉพาะของงาน ควรเลือกวัสดุที่เหมาะสมที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานของผลิตภัณฑ์โลหะ และลดต้นทุนในการดูแลรักษาในระยะยาวค่ะ หากต้องการสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ป้องกันสนิม สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ